พี่ขอถามนิดหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากที่เราไปกินไปเที่ยวกันเป็นไงบ้าง
โอ้เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะคะแล้ว
สนุกอากาศดี
สนุกใช่อากาศดีไม่ร้อนด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเอ้ยอร่อย
นะแล้วคนก็เยอะมากนะ
อะเยอะเยอะมากตอนแรกคิดว่าคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม ผิดคาดผิดคาด
ใช่ค่ะ
ผิดคาด ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยปีใหม่มันน่าจะไม่มีคนหรือเปล่าวะใช่ไหม
จริงปีใหม่คนนึกว่าจะได้ไปต่างจังหวัด
อืมผิดคาด ใช่ใช่ใช่ผิดคาด สุดท้ายเอ้ยพอมาดูจริงๆแล้วโอ้โหคนเยอะมากเลยเหมือนปกติเลยนะ
ถูกค่ะ
ใจกลางเมือง เหมือนปกติเลย
ใช่
อ่าแล้วก็ หลังจากนี้ก็คงได้ร่วมงานกันในหลายๆตอนนะครับ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
เดี๋ยวให้น้องลิดาฝากผลงาน
ได้ค่ะ ผลงานก็จะมีในส่วนของ ละครนะคะก็ใครที่ชอบดูละครก็ฝากติดตามด้วยนะคะอยู่ทุกช่องนะคะบอกเลยว่าเป็นนักแสดงอิสระไม่มีจำกัดอยู่ในช่องไหนนะคะ และถ้ามีงานรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถให้รีวิวได้เพราะว่ารับรีวิวทุกอย่างเลยค่ะ
รีวิวทุกอย่างเลยนะ
ใช่ค่ะ
รีวิวธุรกิจก็ได้
ธุรกิจก็ได้ค่ะ
MC ก็ได้
MC ก็ได้ค่ะ
แล้วไลฟ์สดขายของก็เอา
เอาหมดเลยค่ะทุกอย่าง
อ่า ขายของเต็มที่เลย
อุ้ยเต็มที่ค่ะบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้แบบขายปังๆนะ
อืม
ต้องให้นี่
อืมอืม
ยิ่งกว่าพูดเป็นต่อยหอยอีก
ต้องให้ลิดามารีวิวนะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ถือว่ารอบนี้ลิดามาช่วยรีวิวทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น MC ก็รับ
รับค่ะ
งานรีวิวธุรกิจก็รับ
รับหมดเลยค่ะ
ถ่ายแบบรับไหม
ถ่ายแบบรับนะคะปกติก็จะถ่ายแบบรับเสื้อผ้า
อืมอืม
บางทีก็มีถ่ายแบบพวก อะไรนะชุดกีฬา
อืมอืม
ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยชุดว่ายน้ำที่
อืม
แบบแขนยาวขายาวนะคะบิกินี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม อ๋อโอเคโอเค มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่ทวนนะ
ค่ะ
คือตอนนี้ ถือว่าเราได้เห็นความสามารถของน้องลิดานะก็เลย กล่าวว่าจะมีงานเรื่องการรีวิวธุรกิจส่วนที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สองก็คงเรื่องของการขายอสังหาเพราะว่ากลุ่มธุรกิจหลักๆของพี่เนี่ยทำอสังหากับนักลงทุนจีน
อืม ค่ะ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
จะทำอสังหาทำรถโชว์กับนักลงทุนจีน คราวนี้เนี่ย
อ่ะ
งานที่เป็นงานระหว่างจีนกับไทยหรือกลุ่มในประเทศอาเซียนเนี่ย เราต้องมีระยะเวลาในการรอคอยเพราะว่าจีนยังไม่เปิดประเทศช่วงนี้
อ่าฮะค่ะ
เราก็เลยกล่าวว่าจะหาอะไรทำกันระหว่างเนี้ย อีกไม่กี่เดือนเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากมีนาเป็นต้นไปเราอาจจะได้เดินทางไปที่จีน
ได้ค่ะ
เพื่อไปออกรถโชว์
อ่ะ
ขายอสังหา
เดี๋ยวช่วงนั้นก็เราก็จะรีวิวช่วงเที่ยวกินด้วย
อ่า ถ้าเราไปจีนแล้วเนี่ยมันจะเป็นอีก feel หนึ่งแล้วครับเพราะว่า
โอ้ยบอกเลยว่าสนุก
มันจะมีแค่ กินกับเที่ยวเพราะว่าเรื่องงานเราไปแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ เรื่องงานในเรื่องเล็กค่ะแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่ ดังนั้นย้ำอีกรอบนะครับ
ค่ะ
FC ถ้ามีงานนะครับ เดี๋ยวให้น้องลิดาฝากผลงานอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะยังไงก็ฝากในช่วงของละครนะคะ เพราะว่าในมีละคร มี MC พิธีกรนะคะ ก็ฝากผลงานไว้ด้วย ค่ะ
แล้วถ้าใครจะไปติดตามไป follow ที่ไหนได้บ้าง
สามารถ follow ได้ใน IG นะคะ IG ก็จะเป็น KHUNLIDAA นะคะ
อืม
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว EP หน้านะครับ มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำร่วมกันอีกเยอะนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามนะ ถ้ายอด sub ถึง 100,000 sub ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok จำได้ไหมครับ เราเคยคุยกันไว้ว่า
10 คนนะคะ ถ้าครบ 100,000 sub นะคะ แล้วก็ครบใน TikTok 100,000 คน
100,000 คน
พาไปเที่ยวฟรีนะคะ 10 คน
พาไปเที่ยวฟรี10 คน
ใช่ค่ะ ที่เมืองจีนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดาราจีนกัน
โด ยมีพิธีกรสาวสวยพาไปเที่ยวจีนฟรีนะครับ น้องลิดานะน้องลิดา
ใช่ค่ะ
หลังๆเนี่ย ถ้า